อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
PSG คว้าแชมป์ลีกเอิงต้องทำยังไง เปิดเงื่อนไขคว้าแชมป์ลีกเอิงของปารีส ปารีสแซงต์แชร์แมง ทีมที่มีซุปเปอร์สตาร์ล้นทีม เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่การันตีแชมป์แต่อย่างใด แม้พวกเขาจะเป็นจ่าฝูงของลีกเอิงก็ตาม ปัจจุบัน PSG เป็นจ่าฝูงด้วยการมีแต้มนำอันดับสองอยู่หกคะแนน ขณะที่เหลือโปรแกรมอีกสองนัด อย่างไรก็ตามพวกเขาก็จ่อเป็นแชมป์เต็มที หากเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ในสัปดาห์นี้ PSG คว้าแชมป์ลีกเอิงต้องทำยังไง PSG เหลือโปรแกรมให้ลงเล่นในฤดูกาลนี้อีกสองนัด และพวกเขาขออีกเพียงแค่คะแนนเดียวก็จะเป็นแชมป์ทันที ซึ่งอาทิตย์นี้ทีมรวมดาราแห่งปารีสมีคิวต้องออกไปเยือนสตาร์บุก PSG ยังมีโอกาสพลาดแชมป์หรือไม่ ในทางทฤษฎีพวกเขายังมีโอกาสชวดแชมป์หากแพ้รวดสองนัดสุดท้าย และลองชนะรวดในสองนัดสุดท้าย แต่กรณีนี้ PSG ต้องแพ้เยอะๆรวมถึงลองก็ต้องชนะเยอะๆด้วยเช่นกัน เพราะปัจจุบัน PSG มีลูกได้เสียที่ดีกว่าถึงสิบหกลูก ดังนั้นในทางปฏิบัติมันจึงเป็นเรื่องยากมากๆที่พวกเขาจะชวดแชมป์ลีก สื่อเผยเมสซี่อาจรับบทกัปตันทีมหากกลับคืนบาร์เซโลนา เลโอเนลเมสซี่อาจได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมบาร์เซโลนาหากเขาหวนคืนสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ เดียโดอาร์สรายงานเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาว่าบาร์เซโลนาอาจคืนปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเลโอเนลเมสซี่ หากเขากลับมาเซ็นสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ เมสซี่กำลังจะเป็นอิสระหลังสิ้นสุดฤดูกาลกับ PSG ในช่วงหน้าร้อนนี้ โดยมีรายงานว่ากองหน้าวัย สามสิบห้า ปี บรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาในการหวนคืนรังเก่าอีกครั้ง หลังจากไปในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด และบาร์เซโลนาพร้อมคืนปลอกแขนกัปตันให้กับเมสซี่ด้วยเช่นกัน เนื่องจากไม่มีใครในห้องแต่งตัวคัดค้านข้อเสนอนี้ด้วย บาร์เซโลนากำลังจัดลำดับกัปตันทีมใหม่ หลังสามในสี่ผู้นำทีมทั้งเคราร์ดปิเก้ เซอร์คิว บุสเกต และจอร์ดี้ อัลบาต่างบอกลาทีม ขณะที่เซอร์กี้โรเบโตเป็นหนึ่งในผู้นำทีมที่เหลืออยู่จากฤดูกาลที่แล้ว ก่อนอันเดร เทสเตเกนจะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมอันดับสี่ หลังการประกาศ retire ของปิเก้ในช่วงเดือนพฤศจิกา ตามการรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าชาบี้ เอร์นันเดส เทรนเนอร์วัย สี่สิบสาม ปี จะผลักดันโรนัลด์ อาราโฮ และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ขึ้นมาเป็นกลุ่มผู้นำทีมชุดใหม่ร่วมกับโรเบโตและเทสเตเกน แต่หากเมสซี่หวนกลับคืนสู่คัมป์นูในซัมเมอร์นี้ อาราโฮจะสละสิทธิ์การก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีม เพื่อให้กองหน้าชาวอาร์เจนตินซึ่งเป็นแข้งอาวุโสสูงสุดรับบทบาทผู้นำทีมต่อไป รามอสต้องลดค่าเหนื่อยหากหวังต่อสัญญาใหม่ เซอร์คิโอ รามอสต้องลดค่าแรงครึ่งหนึ่งหากหวังจะได้สัญญาฉบับใหม่จาก PSG สัญญาปัจจุบันของเซอร์คิโอ รามอสวัย สามสิบเจ็ด กำลังจะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ โดยที่ผ่านมาปารีสแซงต์แชร์แมงยังคงไม่มีการมอบสัญญาใหม่อย่างเป็นทางการให้นักเตะได้พิจารณา บวกกับแนวรับชาวสเปนได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียที่พร้อมทุ่มเงินมหาศาลดึงตัวไปร่วมทัพ แต่กระนั้นดูเหมือนรามอสยังคงต้องการเล่นอยู่ในยุโรปต่อไป ล่าสุดมาก้ารายงานว่ารามอสมีโอกาสต่อสัญญาเพื่อเล่นในถิ่นปาร์คเดอแปรงแต่มีเงื่อนไขต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อกันว่าค่าเหนื่อยปัจจุบันของรามอสที่รับกับ PSG หลังหักภาษีอยู่ที่ หก ล้านยูโรต่อปี ซึ่งหากลดลงมาครึ่งหนึ่ง เท่ากับว่าอดีตกองหลังเรอัลมาดริดจะรับเพียง สาม ล้านยูโรต่อปีในสัญญาใหม่ อยู่ที่การตัดสินใจของรามอส แต่ในรายงานเผยว่ากองหลังวัย สามสิบเจ็ด ปี ไม่พอใจกับข้อเสนอดังกล่าว และพร้อมมองหาทางเลือกอื่น โดยหวังว่าทีมในยุโรปจะติดต่อมาในหน้าร้อนนี้ ชาบี้ อลองโซโผล่มาอยู่ในลิสต์รายชื่อกุนซือใหม่ของ PSG ตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศส แม้ก่อนหน้านี้อลองโซยืนยันว่าพร้อมคุยเลเวอร์คูเซ่นในซีซั่นหน้า แต่ข่าวลือเรื่องอนาคตของเทรนเนอร์วัย สี่สิบเอ็ด ยังออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด อาร์ เอ็ม ซี สื่อฝรั่งเศส ยกชื่ออลองโซให้มาอยู่ในข่ายพิจารณาของ PSG โดยช่วงที่ผ่านมามีรายงานว่า PSG พร้อมแยกทางกับคริสตอฟ กอลติเย่หลังจบซีซั่น